สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูไนท์นะจะพานิทานเรื่องที่ครูไนท์เคยฟัง แล้วก็ครูไนท์เคยฟังหลายรอบมากเลย แล้วก็ชอบทุกครั้งที่ได้ฟัง ชื่อเรื่องงานแรกของมี้จัง และครูไนท์เนี่ยต้องขอขอบคุณมูลนิธิเมล็ดฝันนะคะ ที่ชวนอาจารย์รีเอะนั่งเครื่องบินมาจากญี่ปุ่น มาจัดเวิร์กช็อปให้คุณครูที่เมืองไทยได้มีความสุขกับการเล่านิทานเล่มนี้มากขึ้น แล้วก็ได้เทคนิคมามากมาย ขอบคุณมูลนิธิเมล็ดฝันนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่ครูไนท์จะเริ่มเล่านิทานเล่มนี้ ครูไนท์กับครูพิงเจอเจ้าสัตว์ตัวหนึ่ง ตัวเล็กๆ เขาเดินอยู่ที่ฝาผนัง มีขาหลายขา แล้วก็ชักใยได้ด้วย เด็กๆรู้ไหมว่าเขาคือตัวอะไร เสือไหม ไม่ใช่เหรอ ปลาหมึกแน่ๆเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ งั้นมีใครพอจะเดาออกไหมว่าครูไนท์กับครูพิงเจอตัวอะไรมา ติ๊กตอก ติ๊กตอก อยู่ในบ้านชักใยได้ ปิ้งปอง ใช่แล้ว มันคือเจ้าแมงมุม แต่ว่าไม่ได้เป็นแมงมุมทั่วไปนะ เพราะว่าเขาตัวเล็กมากเลยลูก เล็กกว่าเล็บของครูไนท์อีก ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นเบบีหรือเปล่า ครูไนท์ก็เลยจะมาชวนเด็กๆว่าวันนี้เราลองมาทำกลมกลมและเหลี่ยม ให้ตัวเล็กลงหน่อย เล็กเท่าเจ้าแมงมุมดูนะ ชึบ กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เมื่อกี้เด็กๆเห็นสี่เหลี่ยมของครูไนท์ไหมนะว่ามันเล็กแค่ไหน เล็กเท่าเจ้าแมงมุมเลยล่ะ ของเด็กๆนะคะ ถ้าสมมุติทำเล็กๆ ไหวไหม งั้นลองดูอีกรอบหนึ่งนะ เราจะทำกลมๆและเหลี่ยมในขนาดของแมงมุม กลมกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม เหลี่ยมและกลมและกลมและเหลี่ยม โอ้ สี่เหลี่ยมเล็กเท่าเจ้าแมงมุมนี่มันเล็กจริงๆเลย แล้วถ้าพวกเราทำให้เล็กเท่ากับมดล่ะคะ ไหวไหม ลองดูนะ ลองดู ขอบคุณเด็กๆที่มาเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปฟังนิทานเรื่องงานแรกของมี้จัง เรื่องโดยโยริโกะ ษุษุอิ และภาพโดยอาคิโกะ ฮายาชิ และขอบคุณคุณพรอนงค์นิยมค้าที่ช่วยแปลเป็นภาษาไทยให้เรา ในเช้าวันหนึ่ง แม่พูดว่า มีจังไปซื้อของให้แม่ได้ไหมลูก แต่ว่าต้องไปคนเดียวนะ ระหว่างที่มีจังกำลังระบายสีอยู่ เขาก็ตกใจ ไปคนเดียวเหรอคะ มีจังกระโดดตัวลอยด้วยความตื่นเต้นและตกใจสุดๆ เพราะเขาไม่เคยออกจากบ้านไปไหนคนเดียวมาก่อนเลย แม่อยากได้นมจ้ะลูก แม่อยากได้นมให้น้องจ้ะลูก แต่ตอนนี้แม่กำลังยุ่งมาก ออกไปซื้อคนเดียวได้ไหม ได้ค่ะ มีจังตอบด้วยความมั่นใจ เพราะตอนนี้เธออายุ5ขวบแล้ว และเมื่อเรามองเข้าไปในบ้านของมีจัง เราก็พบว่าคุณแม่ยุ่งมากจริงๆ ไหนจะอาหารบนเตาที่กำลังเดือด และน้องที่กำลังร้อง มีจัง สัญญากับแม่นะ ระวังรถ และจะไม่ลืมเงินทอน ได้ค่ะแม่ มีจังเดินไปด้วยความมั่นใจ ด้วยความเป็นห่วง คุณแม่จึงเดินมาส่งถึงหน้าบ้าน และแอบมองอยู่ โดยการส่งพลังไปให้ และไม่ใช่แค่คุณแม่ที่ตื่นเต้น มีจังก็ตื่นเต้น แล้วเจ้าหมาข้างบ้านก็ตื่นเต้นเช่นกัน ว่าวันนี้มีจังจะไปไหน สาวน้อยกำเงิน2เหรียญไว้แน่น แล้วเดินไปด้วยความมุ่งมั่น ลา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  มีจังเดินร้องเพลงปลอบใจตัวเองไปสักพัก แล้วเขาก็ได้ยินเสียง <gasps> เสียงกริ่งดังมาแต่ไกลเลย แล้วมาอย่างเร็ว มีจังสะดุ้ง <gasps> รีบพาตัวไปติดกำแพง เพราะว่ารถจักรยานคันนี้ วิ่งฉิวเหมือนสายลมเลยล่ะ เขาเดินทางต่อไป แล้วก็พบกับเพื่อนชื่อโทโมะจัง ไปไหนน่ะ ไปซื้อของ แม่ให้ไปซื้อนม อ๋ออ๋ออ๋อ โทโมะจังตกใจตาโต ไปคนเดียวเหรอ ใช่แล้ว <gasps> โอ้ โทโมะจังยิ่งตาโตกว่าเดิมอีก มีจังเดินทางต่อไปและหยุดพักตรงปากซอย เพราะว่าหน้าปากซอยมีร้านขายดอกไม้ที่ส่งกลิ่นหอม และมีเสียงเปียโนเพราะๆจากเพื่อนบ้าน เขาไม่รอช้าและเดินทางต่อไป จนไปถึงทางลาดขึ้นเนิน มีจังอยากเดินเร็วขึ้น ด้วยความรีบร้อนเขาจึงออกวิ่งทันที แล้วทันใดนั้นเองเขาก็ล้มลงกับพื้น ขาก็เจ็บ แขนก็เจ็บ แต่กลายเป็นว่ามีจังเป็นห่วงเงินเหรียญของคุณแม่มากกว่า จึงใช้ความพยายามทั้งหมดเท่าที่มี พาตัวเองลุกขึ้น ฮึบ แล้วตามหาเหรียญที่หล่นไป เอ๊ะ อีกเหรียญหนึ่งอยู่ไหนนะ มีจังเดินวนอยู่รอบๆ เพื่อตามหาเหรียญให้ครบทั้งสองเหรียญ เดินไปเดินมา จนพบกับเหรียญเงินส่องประกายวาววับอยู่ใต้ใบหญ้า มีจังดีใจสุดๆที่พบเหรียญทั้งสองแล้ว เมื่อมาถึงหน้าร้านขายของ ไม่มีใครอยู่เลย มีจังสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด <sighs> ซื้อนมหนึ่งกล่องค่ะ แม้จะตั้งใจตะโกนออกมาจนสุดเสียง แต่เสียงของมีจังก็ดังแค่นิดเดียว ไม่มีใครออกมาเลย ตอนนี้หัวใจของสาวน้อยเต้น ตึก ตัก ตึก ตัก ตึก ตัก เอาล่ะ ลองหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง มาซื้อนมหนึ่งกล่องค่ะ ความพยายามของมีจังเหมือนจะมากขึ้น แต่โชคร้าย รถยนต์คันหนึ่งผ่านมาพอดี จึงทำให้เสียงของสาวน้อยหายไป เสียงของสาวน้อยถูกเสียงรถยนต์กลบไปหมดสิ้น ไม่มีใครออกมาตามเคย <coughs> มีเสียงคนหนึ่งกระแอมมาจากทางด้านหลัง สาวน้อยรีบหันไปดู เห็นคุณลุงใส่แว่นดำยืนหน้าทะมึงทึง ซื้อของ ลุงแว่นดำตะโกนเสียงดังอย่างดุดัน แล้วก็มีเสียงออกมาจากหลังร้าน คุณป้าออกมาจากหลังร้านแล้ว มือของคุณป้าออกมาแล้ว ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะ หลังจากที่คุณลุงได้ของแล้วเดินจากไป เสียงของคุณลุงดังมากจนทำให้เจ้าแมวที่กำลังนอนหลับอยู่ตกใจเช่นกัน มีจังกำลังพยายามร้องขึ้น แต่คราวนี้มีคุณป้าคนหนึ่งก้าวเข้าไปในร้านพลางพูดว่า ซื้อขนมปังหน่อยจ้า คุณป้ายืนอยู่หน้าร้าน แถมยังคุยเจ้ยเจ้าอยู่นานกว่าจะซื้อขนมปังเสร็จ ตอนนี้หน้าร้านเหลือแต่มีจังเพียงคนเดียว เอาล่ะ มีจังตะโกนเสียงดังลั่นจนตัวเองยังตกใจ ซื้อนมหนึ่งกล่องค่ะ สายตาของป้าเจ้าของร้านปะทะกับสายตาของหมีจังพอดี หัวใจที่เต้นตึกตักกลายเป็นเต้นเร็วยิ่งขึ้น หัวใจเต้นโครมครามกระพริบตาถี่ยิบ อุ๊ยตาย ลูกค้าตัวน้อยของป้า ขอโทษนะจ๊ะที่ป้าไม่เห็นหนู ป้าเจ้าของร้านขอโทษแล้วขอโทษอีก หมีจังรู้สึกโล่งอก น้ำตาที่พยายามกั้นเอาไว้ เอ่อไหลออกมาหนึ่งหยด เมื่อได้รับของเป็นกล่องนมที่คุณแม่ฝากไว้ หมีจังรีบยื่นเงินที่กำไว้อุ่นๆให้ป้าทันที แล้ววิ่งออกจากร้านเลย หนูจ๋า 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คุณป้าพยายามตะโกนเรียก หนูจ๋า หนูจ๋า เงินทอน หมีจังวิ่งมาสักพัก ด้วยความตื่นเต้นจึงไม่ได้ยินเสียง คุณป้าใช้ความพยายามที่มีเช่นกัน วิ่งตามมา เงินทอนของหนูจ้ะ คุณป้ารีบส่งเงินทอนให้ หมีจังขอบคุณอย่างเร็ว ขอบคุณนะคะ ภารกิจใหญ่ครั้งนี้ เป็นภารกิจที่ตื่นเต้นสุดๆ คุณแม่และน้องจึงอดใจไม่ไหวที่จะมาส่งกำลังใจและต้อนรับมี่จังที่ตรงหน้าบ้าน มีจังดีใจมากที่ก่อนจะเข้าบ้านเขาพบกับความรักจากคุณแม่และน้องรอคอยอยู่ แล้วพวกเขาก็เดินกลับบ้านไปพร้อมกัน เมื่อถึงที่บ้าน น้องน้อยและมีจังก็ได้ทานนมที่แสนจะอร่อย อร่อยกว่ากล่องอื่นๆ เพราะเป็นนมที่เขาซื้อด้วยตัวเองอย่างมีความสุข ระหว่างนั้นคุณแม่ใส่ความรักลงไปในการทำแผลให้มีจังกับการพยายามครั้งแรก ครูไนท์อ่านมีจังแล้วก็รู้สึกอุ่นใจทุกครั้ง รู้สึกชื่นชมในความพยายามและความมุ่งมั่นของมีจัง แล้วก็ความอดทน ความรักที่มีให้น้องและคุณแม่เนาะ เด็กๆล่ะคะ มีใคร5ขวบแล้วบ้าง ไหนขอดูมือคน3ขวบหน่อย 4ขวบ 5ขวบ มีพี่6ขวบ7ขวบไหมเอ่ย เด็กๆที่5ขวบแล้ว เด็กๆได้ทำอะไรด้วยตัวเองบ้างนะ ครูไนท์อยากรู้จังเลยว่าพี่5ขวบมีใครแปรงฟันเองแล้วบ้าง หรือว่ามีใครอาบน้ำเองแล้วบ้าง ทักทายมาบอกความลับครูไนท์ได้นะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องจิ๋ว 3-4 ขวบด้วยนะ ถ้าใครอยากลองทำอะไรด้วยตัวเอง พวกเราส่งใจให้เสมอเลยนะ แล้วก็มาพบกันวันหลังค่ะ